มาชมกันต่อครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบขุดสระนะครับผม ต่อไปมาดูเจ้าตั้งใจของเรา ขุดคลองครับ กับช่างโยชูโชคครับผม เพิ่งเริ่มครับนี่ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผม หลังจากรับประทานอาหารเที่ยงกันมานะครับผม โอ้ ขนาดคนเดินยังน่วมครับ นับประษาอะไรกับแมคโคร ยี่สิบสองตันครับ โอ้ ติดลมติดลม เจ้าตั้งใจครับผม ขูดเกาลูดครับ โอ้ ไอกระจก นาซาระยิบระยับมากเลย รถก็ดุมดำดุมดำเหมือนจะไหลลงนะครับเนี่ย <laughs> โอ้มุมนี้กระจกนาซาระยิบระยับมากครับ แสงเข้ากระทบตาปั๊บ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  ดูครับ ดูปัดเก็บครับผม สอดเบิดบุงกี สอดเบิด <laughs> โอ้กระจกมันระยิบระยับดีมากเลย แต่งไว้สวยทุกแปลงครับผมแต่งไว้สวยมากเลยแหละนะครับผมอยู่ที่ว่า ดินลักษณะของดินจะพังลงมาขนาดไหนครับอันนี้ใช้ slope หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับนี่ ดู โอ้ไหลลงมาอย่างนี้ ได้ไหมล่ะช่างโยทำไมมันไหลจังเลยนะครับ ทำไมดินที่ขุดมาไหลแบบนี้นะครับผม สู้กันต่อไปครับ เจอฟันปีศาจครับ โอ้ น่วมจัดเลย ต้องได้เอาดินใหม่ขึ้นแทนครับตรงนั้น โอ้ คุณได้ไหมล่ะช่างโยเอ้ย เดี๋ยวไปถามอาการช่างนี่เป็นยังไง <laughs> มีแค่นั้นครับดินเหนียว เป็นไงนี่ มันเป็นยังไงนี่ <laughs> ไปตายูอยู่บ่
อยู่ครับ
ฮะ
อยู่
ชัวร์
ชัวร์ครับถ้าฝนไม่ตก
<laughs> โอ้ใส่แว่นรอเลยนะครับชักโย
โอ้กันแดดครับ
พวกเป็นตายูถึงโยน้ำขึ้นไรขักแท้
มันไหลจากไอ้ชั้นลูกรังครับ ซึมจากชั้นลูกรังอะไร
โอ้น้ำไหลแบบคักเลยนะครับเนี่ย
จมแล้วครับเนี่ย
ฮะ
ทำยาก
เห็นยากเรื่องตรงนี้มึงเละตุ่มเปะเลย
จริงเป็นอย่างนี้เลยครับทั้งผืน
ทั้งพื้นเลยบ่
ครับ
เอา ลุ้นกันต่อครับพี่น้องว่ามันสิได้บ่ เอาลุยต่อไปครับช่างโยลุยต่อไปครับ อยู่บ่อยู่ค่อยว่ากัน <laughs> น้ำซึมมาทุกทางนะครับนะ ให้ช่างทำงานต่อครับเรามาดูกว้างๆกว้างๆไกลๆนะครับผม ดูกว้างๆไกลๆ เอออ้าวมุมเดิมครับ เพิ่มเติมคือรถจะจมไหมเนี่ย เออ ลุ้นกันไปครับผม ก็ถ้าเกิดว่าดินได้ตากแดดสักหน่อยนึงนะครับผมถ้าฝนยังไม่มาหนักนะครับผมก็คลองตรงนี้ก็จะอยู่นะครับเพราะว่ามีดินลูกรังด้วยดินเหนียวด้วยนะครับผม แต่ถ้าฝนมาหนักในระหว่างขุดนะครับไม่รอดนะครับผม นี่คือไม่ใช้ปีกนะครับนี่คลืดขึ้นไปแบบนี้นี่ จะช้ากว่านะครับผมแต่ความสวยงามเหมือนกันนะครับผมแต่จะช้ากว่าการทำงาน ต้องได้เกาไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม อยู่ที่เทคนิคของคนขับครับผม จะรีดได้ไหมเนี่ย รีดยังไง จะรีดยังไง ฮะ ยาวเลยครับงานนี้ ขุดคลองน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ <laughs> เยอะเหมือนกันนะครับคลอง โอ้ป่ะ นะครับวันนี้ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ทีมงานทุกคนนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ตอนนี้ช่องเราก็มีคนติดตาม สองพัน กว่าคนแล้วนะครับผม ก็อยากให้ถึง หนึ่งหมื่น ภายในปีนี้นะครับผมไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับผม ก็ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะไปถึงเป้าหมาย หนึ่งหมื่น Subscribe ครับผมในปีนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเจ้าตั้งใจช่างโยแล้วก็ผมลุมชูโชคนะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ